สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights คลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร Catapult นะครับ เป็น sniper 3ดาวเนาะ เป็น sniper สาย AOE นะครับ หรือยิงเอง เป็นตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ควรจะ ปั้นถ้าเกิดไม่มีตัวละคร ถูกมาใช้งานนะครับ พอเล่นเนื้อเรื่องไปมันจะมีช่วงที่รู้สึกว่าฆ่าไม่ทัน ฆ่าศัตรูไม่ทันเพราะศัตรูมันเยอะมากนะครับ ในช่วงนั้นแหละที่คุณจะรู้สึกว่าต้อง อะไรบางอย่าง มาเคลียร์ให้มันเร็วขึ้นก็คือต้องเอาตัว AOE มาลงนั่นเองนะครับ ก็ Catapult ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สำหรับคน ดวงซวยจริงๆ หาตัวอื่นมาใช้ไม่ได้ตัว Catapult ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในการใช้งาน มาดูกันที่ trait กับ talent นิดหนึ่งนะครับก็ trait ก็โจมตีเป็นกายภาพ เป็น AOE กายภาพนะครับ แล้วก็ lightweight นะครับ talent จะทำให้ DP cost หรือแต้มที่ใช้ในการลงสนามลดลง1นะครับ แต้มก็จะใช้ตอนนี้ผม potential 6 แล้วนะครับ ก็ จะใช้แต้มลง 21 มันก็สูงเป็นปกติของตัวละครสายพวก Sniper AOE นะครับ แต่อันนี้เป็นระดับ 3 ดาวมันก็จะ ลดลงมาน้อยกว่าพวก 5 ดาว 6 ดาวแน่นอนนะครับ ก็มาดูที่ skill ครับ skill จะสุดแค่เลเวล7เนาะเพราะเป็น 3 ดาวนะครับ 3 ดาวมันอัพขึ้น Elite 2 ไม่ได้นะครับ แต่เลเวลจะตันแค่ Elite 1 เลเวล55 เท่านั้น skill 1นะครับจะต่อ skill จะเด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ ระยะเวลา skill 30 วินาที จะทำให้ AOE เนี่ยกระจายมากขึ้นนะครับ กระจายกว่าเดิม 200% ซึ่ง ระยะมันก็ไม่ได้บอกนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมหาข้อมูลที่ชัดเจนไม่ได้ว่าไอ้ที่มันเพิ่มมา 200 เนี่ยมันเพิ่มมาขนาดไหนวะ แต่ว่าที่หาได้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ระยะจะเทียบเท่ากับ skill 1ของ Meteorite ที่เป็น Sniper AOE 5 ดาวนะครับ skill 1ที่พอมันยิงไปประมาณ 3 นัดมั้งแล้วนัดถัดไปจะทำให้กระจาย AOE กระจายมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนั้นมันก็ ไม่มีบอกอยู่ดีว่าระยะที่กระจายมากขึ้นมันประมาณไหนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราเจอศัตรูที่มี ที่ม็อบที่มันใหญ่มากๆนะครับ ก็ควรจะเปิด skill นี้มาใช้งาน ครับเพื่อจะได้เคลียร์จำนวนศัตรูได้มากขึ้นนะครับ จากหลายๆช่องนะ ก็เดี๋ยวต่อไปจะไปลง Paradox Simulation กันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันตรงนั้นครับ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือก skill มี skill เดียวครับ เลือกไปเลยครับ ถึงก็ลงตัว Catapult ก่อนเลย ส่วนที่เหลือนี่คุณจะลงยังไงก็ได้จะไว้ล่างและไว้บนก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะ
安全着陸。戦ってる時は眠れないんだから。
ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ
やっぱ戦争は嫌いだな。
ในเริ่มแรกก็จะไม่มีอะไร
でもどうしようもないもんね。
ปล่อยไหลยาวๆได้เลย แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงที่ มีโดรนระเบิดมานะครับ Catapult ไอ้พวก AoE Sniper เนี่ยมันจะมี จุดเด่นก็คือระยะการยิงที่ไกลนะครับแต่ยิงช้า ถ้าเกิดโดนระเบิดมาเข้าระยะโจมตีของ Catapult ก็ให้เปิด skill ได้เลย
ここにいたのね。
ส่วน skill ของ sniper ตัวอื่นก็จะมีแค่
みんな、狩りを始めましょう。
Add Shield อ่านออกอ่านถูกหรือเปล่าวะ ตัวนี้นะครับ
指示に従います。
อ่ะอันนี้เดี๋ยวพอเข้าระยะโดนเกราะดูเนี่ยเข้าระยะแล้วเปิด
指示に従います。
skill
うん、ロックオン。
ここにいた
ส่วนอันนี้ก็เปิด skill
のね。
この一発で見定める。
ได้ครับโดนระเบิดมาแล้วเข้าระยะแล้วนะครับเดี๋ยว Catapult เริ่มยิงแล้ว บนกับล่างก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ
ここだ
ก็ตายไปเอง
よ。
รับ damage ไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ข้างล่างจะช้านิดหนึ่งของผมนะ ก็คูสมันโหดนะครับฆ่าได้เร็วกว่า
狙って。
อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวรอโดนระเบิดเข้ามาแล้วก็จะเปิด Catapult เหมือนเดิม อ่ะนี่รอโดนระเบิดเข้าระยะนะครับเปิด skill ครับ
ちゃんとこの一発で見定める。
ここ
เหมือนมันจะกระจายออกไปถึง
だよ。
แถว บนสุดกับล่างสุดเลยนะ จากเดิมที่มันน่าจะกระจายแค่แถวเดียวนะครับ
私は勝利をもたらしてくれる指揮官が好きなんだ。ドクターみたいなね。
อ่ะก็คลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับ